ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ 339 ฮูหยินผู้เฒ่าเฉินซิวหลาและตู้เจียนยืนตัวสั่นเทาอยู่หน้าประตูห้องครัว พวกนางมองไก่บนเขียงที่ดูไม่เหมือนไก่แล้ว หนังไก่ถูกลอกออกจนหมด ทิ้งไว้ด้านหนึ่ง ศีรษะไก่ถูกตัดทิ้งผ่าออกมา ไส้และอวัยวะภายในถูกล้วงทิ้งไปหมด ฮูหยินผู้เฒ่าตะลึงงัน กระทั่งหนังไก่และหัวไก่ก็ไม่มี แล้วพวกเราจะตุ๋นไก่ไหว้เจ้าได้อย่างไร ข้าไม่อาจนึ่งปลา เนื้อของมันถูกสับเป็นชิ้นเล็กๆ เฉินซิ่วหลานพึมพำมองปลาที่นอนนิ่งอยู่ข้างเขียง ไม่เข้าใจว่าซูชิงเหลียนฆ่าไก่และปลาอย่างไร ทำห้องครัวของพวกเขากลายเป็นโรงฆ่าสัตว์ ตูเจียนสูดลมหายใจเข้า หยิบไม้กวาดมาไว้ในมือ ชิงเหลียน เจ้ามาหาป้า ป้ารับรองว่าจะไม่ตีเจ้าแรงนัก ซูชิงเหลียนกระพริบตา มองซ้ายแลขวา เห็นหน้าต่างบานเล็กด้านหนึ่ง เขากระโจนหนีออกไปทางนั้น ไม่ไหวส่งเสียง ท่านย่าหลิว ท่านป้า ข้าจะกลับมาตอนอาหารเสร็จแล้ว เจ้ากลับมาก่อน กลับไปก็เท่ากับฆ่าตัวตายนะสิ ซูชิงเหลียนหนีไปแล้ว แต่หลิวเออหลินไม่อาจรอดพ้นจากความผิด เขาถูกตู้เจียนไล่กวดตีอยู่สองรอบในสวนหย่อม นางตวาดสามี ใครใช้ให้เจ้าขี้เกียจ ฮูหยิน นี่ไม่ใช่ความผิดของข้า เป็นซูชิงเหลียนคนสารเลว เขารับปากว่าจะทำให้ดี ข้าก็เลยให้โอกาสเขาลงมือ หลิวเอ๋อหลินร้องขอความเมตตา ในใจกลด่าซูชิงเหลียน หม้อดำนี้เขาต้องเป็นคนถือแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ หลิวต้าหลินสายหน้าแล้วถอนหายใจ ข้าจะไปฆ่าไก่ตัวใหม่มาให้ เป่าเป้ย เจ้าดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง บุรุษอย่างท่านอารองของเจ้าขี้เกียจ เจ้าจะต้องหาบุรุษที่ซื่อสัตย์ ไว้ใจได้ ขยัน น่าเชื่อถือ เขาต้องทุ่มเท ไม่ปล่อยให้สตรีทำงานบ้านอยู่คนเดียว แล้วคนที่อยู่ในเมืองหลวงก็ถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องโดยไม่รู้ตัว จากนั้นหลิวต้าหลินเดินเข้าไปในห้องครัว แต่เสียงของหลิวต้าหลินไม่เบาเลย หลิวเอ๋อหลินได้ยินชัดเจน ใจก็นึกขุ่นเคือง พี่ใหญ่ ท่านซ้ำเติมข้าลับหลังหรือ ไม้กวาดยังตามไล่หลังเข้ามา ขณะเดียวกัน หลิวเอ๋อหลินเข้าใจความจริงข้อหนึ่ง เขาเป็นคนซื่อสัตย์และจริงใจมากที่สุดในครอบครัว มักได้รับผลเช่นนี้ พี่ใหญ่เห็นเขาถูกรังแกก็ลุกขึ้นมาเหยียบย่ำซ้ำเติมเขา หลิววิเชิงนั่งอยู่ในห้องโถงนางเอามือปิดหน้าเงียบๆคิดว่าต้นเหตุล้วนมาจากนาง เป็นนางเปิดรับซูชิงเหลียนเข้ามาในบ้าน และทำให้เขาลุ่มหลงเรื่องชำแหละซากจนเกิดเรื่องวันนี้ขึ้น ส่วนท่านอารองนางไม่อาจช่วยเขาได้ มองเหตุการณ์ข้างนอกแล้วฟูวิเจิงลอบยิ้มโดยไม่รู้ตัว ทุกวันสมาชิกตระกูลหลิวมีชีวิตชีวานัก ตอนพวกเขาโต้เถียงกันก็ยังแฝงไปด้วยความอบอุ่น อยู่ที่นี่ฟูวิเจิงอารมณ์เปลี่ยนไป นางตกหลุมรักตระกูลหลิวง่ายดายพวกเขายังมอบความทรงจำที่ดีให้นาง หลังอาหารเที่ยงเว่ยหงนำเหล้าผลไม้และเหล้าสมุนไพรหลายขวดขึ้นรถมา นางนั่งประจำที่คนขับ มุ่งหน้าไปยังอำเภอเชียงซานเพื่อมอบของขวัญให้เหล่าตระกูลใหญ่เนื่องในวันปีใหม่ หลังเสร็จภารกิจที่ได้รับมอบหมายนางรีบนั่งรถมากลับมาทานอาหารเย็น ต่อให้นางต้องล่าช้าแค่ไหนก็ต้องรีบกลับมา ตอนนี้นางถือเป็นสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัว ทุกคนในตระกูลหลิวจะต้องรอนางทานอาหารพร้อมกัน ตระกูลสุดท้ายที่นางจะต้องนำเหล้าไปส่งคือตระกูลหลี่ ระหว่างทางกลับเว่ยหงขับรถผ่านร้านขายขนมอบหน้าภัตตาคารว่านจิน คนขายขนมอบมีเสื้อนวมหนาห่อตัวเองไว้ พวกเขานั่งอยู่ข้างเตาผิง ริมฝีปากของเขาแห้งเย็น พ่อค้าขนมนั่งมองคนเดินไปเดินมา ท่าทางหงอยเหงา และเปล่าเปลี่ยว สีหน้าเศร้าสร้อย เห็นเว่ยหงเดินเข้ามาก็เลิกตามอง วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าร้านไม่ขายขนมเจ้ากลับไปได้แล้ว มาทานข้าวด้วยกันที่บ้านข้าเก็บอาหารไว้ให้เจ้าบางส่วน เขาเป็นทั้งพี่ชายและเพื่อนร่วมงาน นางทานอาหารอุ่นร้อน เมื่อนางเห็นเขานั่งอังเตาผิงอยู่ข้างถนนอันเงียบเหงา ในวันส่งท้ายปีเก่าเว่ยหลันดูน่าสงสาร ยังมีสามัญสำนึก ข้านั่งตากลมทุกวันอยู่ข้างถนนข้าอิ่มแล้ว ท่านจะไม่ไปหรือ ไม่ เว่ยหลันพึมพำแหบพร่า เห็นข้าไม่มีเงินซื้อข้าวกิน จะต้องไปรอรับรางวัลเป็นขาหมูน้ำแดงจากเจ้าที่หมู่บ้านซิ่งหัว ปกติเว่ยหลันไม่ค่อยไปที่บ้านตระกูลหลิว อย่างดีที่สุดเขาได้กินขาหมูน้ำแดงหรือนั่งตากลมเย็นอยู่ที่นี่ ดีกับผีสิ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะทานอาหารเย็นชืด น่าเสียดายข้าตั้งใจเก็บเหล้าสมุนไพรไว้ให้เจ้าไหหนึ่ง เช่นนั้นข้าจะเก็บไว้ดื่มเอง เก็บไว้ให้ข้า ข้าจะไป เว่ยหงหมุนตัวปีนขึ้นรถมา มุ่งหน้ากลับบ้าน เว่ยหลันลุกขึ้นยืนทำความสะอาดร้านเล็กๆของเขา รู้ทั้งรู้ว่าเหล้าเป็นจุดอ่อนของข้ายังล่อหลอกข้าโดยสมุนไพรอีก ไม่รู้ว่าเหล้าสมุนไพรรสชาติเป็นอย่างไร ลงมือจัดเก็บร้านรวดเร็ว สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แลบเลียน้ำลายไหลแล้วเร่งฝีเท้าไปบ้านตระกูลหลิว เขาแฝงตัวอยู่ในตำบลฉางอู่มานาน รู้ว่าเหล้าสมุนไพรของโรงกลั่นเหล้าซิ่งฮัวนั้นมีชื่อเสียงแค่ไหน อาหารมื้อค่ำส่งท้ายปีเก่าของบ้านตระกูลหลิวมีชีวิตชีวาเหมือนที่ผ่านมา ก่อนเริ่มทานผู้เฒ่าหลิวลุกขึ้นกล่าวเปิดเหมือนที่ผ่านมา เขาขอพร ตลอดปีชาวบ้านอย่างพวกเราไม่ได้ต้องการอะไรมากนัก หวังเพียงว่าปีหน้าจะมีอากาศดี ให้ทุกครอบครัวมีอาหารกินอิ่มท้อง แต่ละครอบครัวก็มีความปรารถนาของตนเอง พรุ่งนี้ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ พวกเขาขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต หลิวต้าหลินว่า ข้าขอเพียงเล็กน้อย ขอให้ทุกปีครอบครัวของข้ามีความสุขราบรื่น เฉินซิ่วหลานว่า ตอนนี้ในครอบครัวก็มีความสุขมาก สิ่งสำคัญคือเรื่องแต่งงานของบุตร ข้าหวังจะได้อุ้มหลานในปีหน้า ตู้เจียนยิ้ม ข้าก็มีความปรารถนาเช่นกัน แต่ข้าไม่หวังจะอุ้มหลานเร็วนัก แค่ขอให้จือชิวมีอนาคตที่ดี อย่างน้อยให้เขาได้สะใภ้ที่ดี หลิวเออหลินรีบเสริมทันที เรื่องที่ฮูหยินหวังไว้ข้าก็ปรารถนาเช่นกัน นี่จือชิว ถ้าเจ้าทำตามความปรารถนาของแม่เจ้าไม่ได้ข้าจะตีขาของเจ้าให้หัก หลิวจือชิวลูบหน้าผากของตนเอง เขาไม่อยากเปิดโปงว่าท่านพ่อเกรงใจท่านแม่แค่ไหน เขาจะไม่เจริญรอยตามท่านพ่อของเขา หลังเขาแต่งงานเขาจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัว ขอรับ ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าจดจำความปรารถนาของพวกท่านได้ จะพยายามทำให้สำเร็จ ข้ายังหวังว่าปีหน้าไร่ของพวกเราจะให้ผลงอกงาม ขายดีกว่าปีนี้ หลิวอี้เชิงว่า ข้าหวังให้ปีหน้าเป็นเหมือนปีนี้ ทุกคนในครอบครัวยังหัวเราะได้ทุกวัน ไม่ต้องมีความกังวลใดๆ เว่ยหงว่า ข้าขอให้ได้กินและดื่ม อิ่มท้องทุกวัน นางไม่มีงานอดิเรกอะไร นางชอบอาหารของตระกูลหลิว และชอบดื่มเหล้าและชาของตระกูลหลิว ซูชิงเหลียนว่า ข้าหวังจะปรุงยาพิษที่ดีกว่านี้ในปีหน้า ยาพิษสำเร็จเมื่อไร จะทดลองกับเฟิ่งชิงไปเป็นคนแรก เมื่อถึงคราของฟูอี้เจิง นางมองสีหน้าของคนในตระกูลหลิวรอบโต๊ะ นางไม่เคยขอพรในวันขึ้นปีใหม่ต่อหน้าคนมากมาย บนโต๊ะอาหาร แต่เมื่อทุกคนหันมามองนาง นางก็ต้องทำอย่างพวกเขา นางทำปากยื่นเล็กน้อย ข้าหวังจะมีครอบครัวในปีหน้า นางคิดว่าหลังนางแก้แค้นสำเร็จ นางก็คงไม่อยู่อย่างไร้หลัก เหมือนจอกแหนไร้รากอีก สุดท้ายทุกคนก็หันมามองหลิวจือเสีย หลังเขาขอพรพวกเขาจะได้ทานข้าวเสียที หลิวจือเสียมองไปรอบๆและเปิดปาก ข้าหวังว่าความปรารถนาของพวกท่านจะเป็นความจริง แล้วสายตาของเขาก็เลื่อนมาหาฟู่วี่เจิง นานทีเดียวกว่าเขาจะดึงสายตากลับมา ฟู่วี่เจิงรู้สึกเนื้อตัวร้อนเผา เขาสามารถพูดคำฟังแล้วดูเรียบง่าย ทว่าทำให้หัวใจของผู้อื่นหวั่นไหว และหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่ 340 คำของหลิวจือเสียทำให้หัวใจของสมาชิกตระกูลหลิวอบอุ่น พวกเขายังเห็นหลิวจือเสียเหลือบมองฟู่วี่เจิง ซึ่งนั่งอยู่ข้างกายเขา ก็ทำให้พวกเขาเข้าใจได้ดี ทุกคนยิ้มแย้มให้กัน ต่างมีความปรารถนาของตนเอง อยากให้ความปรารถนาสำเร็จผลในปีที่กำลังจะมาถึง ในคืนวันฉลองส่งท้ายปีเก่า มีธรรมเนียมว่าผู้เฒ่าต้องเก็บตัวพักผ่อนแต่หัวค่ำ ผู้เฒ่าและท่านลุงท่านป้าเข้านอนแต่หัวค่ำ เหลือคนหนุ่มสาวที่ยังนั่งล้อมเตาผิงในห้องโถง พวกเขาหัวเราะและสนทนากันคึกคัก นั่งรอเวลาผ่านไปสู่วันขึ้นปีใหม่ด้วยกัน เตาผิงยังให้ความอบอุ่นทั่วถึง คนหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งไม่ได้รู้สึกเหน็ดเหนื่อย นี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาน่าประทับใจสำหรับฟู่อี้เจิง เจ้าไม่เคยฉลองวันส่งท้ายปี หลิวจือเสียถาม ประสานสายตากับสตรีร่างบาง ฟู่อี้เจิงส่ายหน้า ไม่เคย ตอนข้าอยู่ในตระกูลฟู่ ข้าอายุน้อยนัก ไม่มีความทรงจำเรื่องนี้เลย2 ปีต่อจากนั้น นางก็ถูกขับไล่ออกจากตระกูลฟู่ พร้อมมารดาของนาง หลังมารดาและครอบครัวฝั่งมารดาโดนตัดสินโทษ สมาชิกถูกสังหาร น้องชายของนางก็ถูกบีบคอจนเสียชีวิต ทิ้งให้นางอยู่คนเดียวบนโลกนี้ มีความแค้นหล่อเลี้ยงจิตใจให้ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง เวลานั้นฟู่อี้เจิงคิดแต่เรื่องจะดำรงชีวิตอยู่อย่างไร ทุ่มเทแรงกายและแรงใจไปไม่น้อย แล้วนางจะมัวมาสนใจเรื่องฉลองวันส่งท้ายปีเก่าหรือ ปีใหม่ที่ผ่านมาไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนนาง นางอาศัยอยู่ในตำหนักนานหลิง โดยเฉพาะวันขึ้นปีใหม่ ฟูอี้เจิงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในวันปีใหม่ นานลิงหวังจะเสด็จเข้าวังไปอยู่เป็นเพื่อนฮ่องเต้ นางต้องคอยเฝ้าระวังเรื่องทุกอย่างในตำหนัก นั่งอยู่ในความมืด ไม่เคยผ่อนคลายสักครา หลิวจือเสียเหลือบมองไปทางด้านหนึ่ง เขาเห็นเป่าเป้ย หลิวจือชิว และซูชิงเหลียน นั่งรวมหัวกันหารือเรื่องยาพิษ ที่ซูชิงเหลียนคิดค้นขึ้นมาใหม่ เขาจึงหลุบตามองสตรีตรงหน้า ข้าจะทำเช่นนี้ทุกปี อยู่เป็นเพื่อนเจ้า แกร่วมไปกับเจ้าอีกปี บางคำพูดไม่อาจพูดต่อหน้าคนมากมาย พวกเขาไม่ค่อยมีโอกาสสนทนากันตามลำพัง หลิวจือเสียจึงพูดได้เท่านี้ หวังว่าฟูวี่เจิงจะเข้าใจ เวลานี้เขาไม่บุ่มบามอีก ฟูวี่เจิงเข้าใจดี ขนตางอนยาวสั่นไหว แทบไม่อาจต้านทานความรู้สึกหวานล้ำ หลิวจือเสียบอกว่าเขาจะอยู่เป็นเพื่อนนาง ชัดเจน ทันทีที่นางพยักหน้ารับคำของเขา ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเปลี่ยนไป เขาสร้างท่าให้นางเข้ามาจอดเรือได้สะดวก ให้นางได้พึ่งพิงตราบเท่าที่นางต้องการ ฟูอี้เจิงหลุบตาลง ค่อยๆผ่อนคลาย นางปล่อยวางความร้อนรุ่มในใจลง สิ่งที่นางปรารถนาอยู่แค่เอื้อม แต่นางไม่อาจเอื้อม เพราะนางไม่คู่ควร หลิวจือเสียยังมีอนาคตที่ก้าวหน้าและสดใส ปีหน้าฤดูใบไม้ผลิถ้าเขาสอบผ่าน เขาจะได้เข้าไปรับใช้ราชสำนัก เป็นหนึ่งใน100คนที่สอบผ่านเข้ารับราชการ เวลานั้นจะมีคุณชายสูงศักดิ์มากมายเข้าหาหลิวจือเสีย แล้วนางเป็นตัวอะไร ถ้าหลิวจือเสียแต่งให้นาง นางจะไม่อาจช่วยอะไรเขาได้เลย ต่อให้พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นางก็ต้องละอายใจ เวลานี้นางไม่มีกำลังใจมากพอจะตอบรับไมตรีของหลิวจือเสีย หลิวจือเสียเหลือบมองสตรีร่างบางข้างกาย เห็นนางวางจอกเหล้าลง สองมือกำเสื้อนวมหนา ฟูวีเจิงกำมือแน่นนัก จนข้อนิ้วกลายเป็นสีขาว มือขาวบางสั่นเทาแทบหัก หลิวจือเสียเหลือบมองสีหน้าของนางบอกว่า ไม่เป็นไร เขาบอกเพียงแค่นั้น น้ำตาของฟูอี้เจิงก็ไหลพราก นางขบคิดและอดกลั้นมานาน คำพูดสั้นๆของเขาไม่มีพิษสงอะไร แต่ทำให้อารมณ์ร้อนรุ่มที่พุ่งพล่านไม่อาจเก็บกด หัวใจถูกเฉือนจนเจ็บปวดรวดร้าว ข้าจะไปดื่มน้ำ เสียงกระซิบแทบไม่อาจกลั้นเสียงสะอื้น ฟูอี้เจิงผลุนพลันลุกขึ้นวิ่งออกจากห้องโถงไป สามคนที่กำลังสุมหัวกัน หันมามองหลิวจือเสียพร้อมกัน ไม่เสแสร้งต่อแล้วหรือ หลิวจือเสียถามพวกเขา ซูชิงเหลียนพัฒนายาพิษมากมาย พึมพำหารือกันมาได้สักพัก ทว่าหูของพวกเขาทั้งสามคนพึง คอยฟังเสียงความเคลื่อนไหวของหนุ่มสาว พวกเขารอชมเรื่องสนุกต่างหาก พี่ใหญ่ ท่านใจดำ เคยวางหลุมพรางข้าหลายครั้ง กับสตรีบอบบางคนหนึ่งท่านก็ไม่เว้น หลิวจือชิวกระซิบถามเขา ข้าเพิ่งเห็นนางวิ่งออกไปร้องไห้เพราะถูกท่านรังแก แล้วท่านยังหวังให้ความปรารถนาในปีหน้าของท่านสำเร็จอีก ห่วงตัวเองก่อนเถอะ คนที่ยังไม่แต่งสะใภ้เข้ามา กล้าเสนอหน้ามาสั่งสอนพี่ชาย หลิวจือเสียว่าเขาเดินออกไป หลิวจือชิวทำเสียงฮึดฮัดขึ้นจมูก นึกไม่พอใจ ข้าหวังดีกับเขาแต่เขาพูดจาแทงใจดำ เขายังเป็นพี่ใหญ่คนเดิมของข้าอยู่หรือไม่ ในฐานะพี่น้องสายเลือดเดียวกัน ถือว่าเจ้าหวังดี บางทีเขาอาจจดจำเจ้าไม่ได้แล้ว ซูชิงเหลียนยื่นหน้ามาชี้แนะ ใส่หัวไปเลย ทำไมเขาจะจำข้าไม่ได้ ถ้าเจ้ารังแกข้า พี่ใหญ่จะช่วยข้า เจ้าเชื่อข้าหรือไม่ แววตาขี้เกียจของซูชิงเหลียนกลอกมองบน เขาจะรังแกหลิวจือชิว เขากล้าหรือ เป่าเป้ยจะสังหารเขาเป็นคนแรก เป่าเป้ย เจ้าอยากตามไปดูเรื่องสนุกหรือไม่ หลิวจือชิวคันไม้คันมือ มองออกไปข้างนอกที่มืดสนิท ไม่รู้ว่าพี่ใหญ่ตามงอนง้อสตรีอย่างไร คืนนี้จันทราส่องแสงริบหรี่ ลมพัดเบาๆ บรรยากาศช่างเป็นใจนัก อย่าไปเลย พี่ใหญ่รู้เข้า ข้าไปนั้นไม่เป็นอะไร แต่ท่านไป ไม่แน่ว่าพี่ใหญ่จะเอาเรื่องท่าน เป่าเป้ยว่าแล้ว หลิวจือชิวพันตัวสั่นเทา อดทนไว้ ความอยากรู้อยากเห็นอาจทำให้คนตายได้ ข้างนอกห้องโถงทุกๆที่มืดไปหมด บนท้องฟ้าคล้ายไม่มีดาวสักดวง เพื่อประหยัดน้ำมันตะเกียง ชาวนาในชนบทจะไม่จุดโคมหรือตะเกียงไว้ตอนกลางคืน ต่อให้พวกเขามีฐานะดีแล้ว ก็ยังใช้นิสัยเดิม สตรีร่างบางรินน้ำเปล่าใส่จอก ในห้องครัวไม่ได้จุดไฟ นางหรือจะมองเห็นถนัด แล้วจะรินน้ำได้อย่างไร หลิวจือเสียถอนหายใจ ต่อให้สตรีเฉลียวฉลาดแค่ไหน หากอารมณ์ไม่ดี ไม่ว่าจะพูดหรือทำอะไรก็ซุ่มซ่าม พานให้หุนหันพลันแล่น เดินเข้ามาในห้องครัว เสียงฝีเท้าเบามาก เมื่อเดินมาถึงหน้าประตู หลิวจือเสียก็ได้ยินเสียงสะอื้นจากข้างใน เหมือนสัตว์ตัวน้อยบาดเจ็บ เสียใจ สับสนและจนหนทาง หลิวจือเสียยืนฟังอยู่นาน คล้ายนางไม่มีทีท่าว่าจะหยุดร้องไห้ เขาจึงเดินเข้าไปข้างใน หลังสายตาปรับให้มองเห็นในความมืด เขาก็เห็นเงาเลือนลาง ร่างบางกำลังยืนพิงประตูห้องครัว เงาสลัวส่งให้ร่างบางดูผ่ายผอมลง เวลานี้ฟู่วิเจิงดูอ่อนแอ เปราะบาง คนอื่นไม่เคยเห็นนางมีสภาพเช่นนี้มาก่อน หลิวจือเสียได้มาเห็นครั้งแรก หัวใจพลันร้อนรนหม่นหมอง เขาเข้าไปรวบร่างบางมากอดไว้ หลิวจือเสีย ฟู่วิเจิงกระซิบเสียงลง นางมัวแต่ร้องไห้เสียใจ ไม่รู้ตัวเลยว่าหลิวจือเสียเข้ามาถึงตัวนางตั้งแต่เมื่อไหร่ ปล่อยข้า เขาเห็นกิริยาและสภาพน่าอับอายของนางแล้ว เขาคงหัวเราะเย้ยหยัน นางถือดีปฏิเสธเขา แล้วยังมายืนร้องไห้เสียใจอยู่ที่นี่ อย่าร้อง หลิวจือเสียปลุกปลอบนาง ข้าไม่ได้ร้อง นางเสียงแข็ง ทว่าเสียงสะอื้น เสียงสูดจมูกยังดัง ข้าบอกแล้วว่าไม่เป็นไร เจ้าไม่ต้องกังวล หลิวจือเสียหาได้สนใจอาการคร่ำครวญดึงดัน เขากอดฟู่วี่เจิงไว้ วันนี้อากาศเย็น เขาก็อยากส่งผ่านความอบอุ่น ข้ารู้ว่าเจ้าคำนึงหลายเรื่อง มีภาระที่ต้องทำมากมาย ข้าเองก็ใจร้อน เจ้ายังไม่รู้จักข้าดี แต่ข้ารีบพูดก่อน ตอนนี้เจ้าเลยไม่ยอมรับ หลิวจือเสียปลุกปลอบฟู่ยี่เจิงจนนางควบคุมอารมณ์และผ่อนคลายอยู่ในอ้อมกอดของเขา ไม่เป็นไร ข้าจะรอเจ้า เขาบอกอีก